ขอบคุณหนูพิมพ์ชนกมากเลยนะ ที่วันนี้ไปตลาดกับแม่น่ะ ถ้าได้หนูพิมพ์ชนกเป็นลูกสะใภ้คงจะดีเลย เฮ้ยเมื่อไหร่ตาภูผาจะขอหนูแต่งงานเนี่ย ฉันควรทำต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ นี่คงจะเป็นวิธีที่ทำให้แม่มีความสุขที่สุด ผมคงต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ผมแก้แค้นแทนคุณแม่ไม่ได้ หนูพิมพ์ชนกนี่ขยันจริงๆเลยนะ ถ้าแม่ได้หนูเป็นลูกสะใภ้แม่คงไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งเนี่ย อยากมีลูกสะใภ้แบบนี้จัง เมื่อไหร่ตาภูผาจะขอหนูพิมพ์ชนกแต่งงานเนี่ย คนดีๆแบบนี้หายากด้วยสิ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจ นี่พิมพ์ชนกฉันฝากสั่งส้มตำหน่อยสิ ฉันสั่งด้วยฉันสั่งด้วย ว่าแต่พวกเธอจะเอาอะไรน่ะ ฉันเอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่ง ฉันก็เอาเหมือนกัน ฉันก็เอาเหมือนกัน สรุปเอาเหมือนกันทุกคนนะ ยายพิมพ์ชนกเวลาอยู่ต่อหน้าพวกเธอก็ทำตัวเป็นคนดี ทีเวลับหลังนะอย่างนู้นอย่างนี้ทำตัวไม่เรียบร้อยเลย ฉันใช้อะไรนางก็ไม่เคยทำหรอก แถมด่าฉันอีก พิมพ์ชนกเป็นคนแบบนี้แล้วภูผาคบไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยอย่ามองคนที่ภายนอกจริงด้วย หน้าตาสวยแต่นิสัยไม่ดีเลยจริงๆ นางไม่เคยรักใครจริงหรอก ตอนอยู่ที่โรงเรียนฉันเห็นนางมีแฟนตั้งหลายคนแน่ เป็นปีละคนปีละคน ฉันไม่ชอบเลยคนแบบนี้เนี่ย แต่ฉันคบไปนะฉันกลัวนางจะไม่มีเพื่อนเฉยๆน่ะ พิมพ์ชนกมาแล้วหยุดพูดก่อน ส้มตำที่พวกเธอสั่งได้แล้วนะ ขอบคุณจ้ะที่สั่งให้พวกเรา เธอนี่มันเป็นคนดีจริงๆเลยนะพิมพ์ชนก พิมพ์ชนกนั่นแฟนเธอมาแล้วนะ bye bye กลับบ้านปลอดภัยนะพิมพ์ชนก แฟนเธอมารับแล้ว เคยดูนะนางพิมพ์ชนก สักวันฉันต้องแย่งแฟนแกมาให้ได้ นี่คุณพาฉันมาที่ไหนเนี่ย สวยจัง ฉันยังไม่เคยมาที่แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นร้านอาหารทะเลน่ะ เป็นร้านอาหารทะเลที่แปลกมากเลยแหละ ฉันยังไม่เคยมาร้านอาหารทะเลแบบนี้เลย อันนั้นเป็นโต๊ะที่ผมจองไว้ให้คุณนะ เราไปกันเถอะ น้องคะสั่งบาร์บีคิวไม้หนึ่งค่ะ ทำให้มันเร็วๆด้วย เอนี่เขาตบมือกันทำไมเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้น พิมพ์ชนกแต่งงานกันนะ คุณตกลงจะแต่งงานกับผมไหม ฉันตกลงที่จะแต่งงานกับคุณนะ คุณภูผา สักวันฉันต้องทำให้แกแตกหักให้ได้ นางพิมพ์ชนก ทำไมโชคชะตาถึงได้แกล้งฉันขนาดนี้ นางพิมพ์ชนก ฉันจะไม่ให้แกอยู่อย่างสุขสบายแน่นอน